สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานของเลขประชานิยมนะคะ อาจารย์กร กาฬสินธุ์ค่ะ บัวคำศรี ส่วนชุดเลขดับก็จะมีดับของนินจานะคะ @โซยุสั่งดับ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดแรกกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นของเลขปาฏิหาริย์ค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขปาฏิหาริย์ของเขาให้เลขสอง เลขหก เลขแปด แล้วก็เลขเก้า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของอาจารย์กร กาฬสินธุ์นะคะ ก็แนวทางงวดนี้ให้มาสองคู่ชุดนะคะ อ่า ข้อมูลชุดบนค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขหนึ่ง เจาะสองตัวก็จะมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ชุดสามตัวก็จะให้เจ็ดหนึ่งสี่ แล้วก็เจ็ดหนึ่งห้านะคะ ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นของเขาให้เลขแปด ตัวเจาะก็จะมีแปดสี่ แปดห้า แปดหก แล้วก็แปดเจ็ด จริงๆของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แต่แนวทางงวดนี้แยกระบุพิกัดมาให้เนาะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์กร กาฬสินธุ์ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นของเณรแก้วนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสาม เจาะชุดสองตัวก็จะมีเก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสาม ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าสาม เจ็ดแปด เจ็ดสาม แล้วก็แปดสามนะคะ ตัวเน้นของเขาก็จะมีปากกาวงกลมอยู่เนาะ ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ค่ะ ของเขาอันนี้ไม่ได้ระบุพิกัดมาเนาะ ว่าข้อมูลชุดบนหรือชุดล่าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาก็จะเป็นของบัวคำศรีค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดสามตัวของบัวคำศรีก็จะให้ สอง สาม ห้า เก้า สี่ แปด สองตัวก็จะมี สาม ห้า สี่ แปด สอง สี่ แล้วก็ สอง สอง ค่ะ แอดก็ขอบคุณของบัวคำศรีด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาก็จะเป็นของเลขประชานิยมนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็เข้าไปแค่เลขเด่นนะคะ สามหก เนาะ ส่วนตัวเจาะอันนี้พลาดไปหลุดไปค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้มาสี่ตัว ก็จะมีเลขศูนย์ เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขเก้า เจาะชุดสองตัวก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด แล้วก็ เก้า แปด นะคะ ของเลขประชานิยมให้มาตัวเลขก็เยอะอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอร์ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะ จะเป็นของแอดสุมาอี้เป็นข้อมูลชุดล่างนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสาม เลขรองให้เลขสอง เจาะชุดข้อมูลสองตัวก็จะมี สาม สอง สาม ศูนย์ สาม ห้า สี่ สอง สี่ ศูนย์ สี่ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ชุดวินของเขาให้มาหกตัวก็จะมีเลขสาม เลขสอง เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสี่ แล้วก็เลขห้านะคะ ส่วนข้อมูลชุดบนของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของแอดสุมาอี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นสิบหน่วยบนของ @pimmy นะคะ แนวทางงวดนี้อันนี้ให้มาเจ็ดตัวด้วยกัน ก็จะมีเลขเก้า เลขแปด เลขหก เลขสี่ เลขสาม เลขสอง แล้วก็เลขหนึ่ง ใครที่ชื่นชอบผลงานของเขาอยู่ก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของ @กริชกันเลยค่ะ เป็นข้อมูลชุดสองตัวเลขล่างของเขา แนวทางงวดนี้ก็จะให้ หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด แปดเจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกเจ็ด แล้วก็หกเก้า ส่วนข้อมูลชุดบน แอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของลือลั่นนะคะ สนั่นเมือง อันนี้เป็นข้อมูลชุดล่างตรงๆค่ะ อันนี้ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้นะคะ ตัวเลขใครมาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ค่ะ ส่วนต่อมาจะเป็นตัวตัดของเขานะคะ ล่างเน้นๆ ตัวตัดให้มาเก้าชุดก็จะมี หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งศูนย์ หกสี่ หกหก หกศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดศูนย์ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นแนวทางเลขดับกันบ้างนะคะ ชุดแรกก็จะเป็นดับสิบบน สามดี ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขเจ็ดมา สลากออก ศูนย์หกสาม เลขเจ็ด อาหลักสิบออกเป็นเลขหกก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบน สามดี ของเขาให้เลขสอง แอดก็ขอบคุณของดับสิบบน สามดี ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ จะเป็นของโซยุสั่งดับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางงวดนี้นะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้นะคะ ส่วนผลงานงวดที่ผ่านมาแอดไม่เจอข้อมูลของเขาก็เลยไม่ได้นำมาเปรียบเทียบให้ ยังไงก็ขอประทานโทษด้วยเนาะ งวดนี้เจอแล้วก็เลยนำมาแบ่งปันให้นะคะ ใครชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลแนวทางลดต้นทุนได้นะคะ แต่ถ้าชนเลขเด่นยังไงก็ให้เลือกเลขเด่นไว้ก่อนนะคะ ของเขาเป็นดับตรงๆนะคะ ตัวกลับไม่เกี่ยว ส่วนต่อมาก็จะเป็นของดับนินจาเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ของแอดโซยุเหมือนกัน ก็เป็นทั้งเจาะดับบนดับล่างเลย เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ของเขาก็ดับตรงๆเช่นเดียวกันนะคะ ตัวกลับไม่เกี่ยว แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ